ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Driving Drift ช่องสำหรับคนรักรถที่ต้องการข้อมูลรีวิวรถใหม่ล่าสุดอย่างครบถ้วน วันนี้เราจะพาไปชมรถรุ่นใหม่จากค่าย BYD กับ สองพันยี่สิบหก BYD M เก้า ที่หลายคนจับตามองในฐานะรถยนต์ MPV ไฟฟ้าหรูหรารุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและประสิทธิภาพในการขับขี่ BYD M เก้า ปี สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับดีไซน์ภายนอกที่ทันสมัยและสง่างาม ตัวถังมีความเพรียวบางแต่ยังคงความแข็งแกร่ง เส้นสายรอบคันเน้นความโฉบเฉี่ยว ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ดีไซน์เฉียบพร้อมกระจังหน้าที่ถูกออกแบบมาให้เข้ากับภาพลักษณ์รถไฟฟ้าโดยเฉพาะ ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และดีไซน์ที่มีมิติเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น ในส่วนของภายใน BYD M เก้า ออกแบบมาอย่างกว้างขวางและล้ำสมัย พื้นที่ห้องโดยสารรองรับผู้โดยสารได้ถึง เจ็ด ที่นั่งพร้อมเบาะนั่งที่หุ้มด้วยวัสดุระดับพรีเมียม มีทั้งระบบปรับอากาศแบบแยกโซนระบบไฟสร้างบรรยากาศในห้องโดยสาร และหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่ควบคุมได้ทั้งแบบสัมผัสและเสียง รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ ทางด้านสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก BYD M เก้า ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ที่ให้พละกำลังสูง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ที่ตอบสนองได้อย่างยอดเยี่ยมไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลาดชัน อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ภายในเวลาไม่ถึง ห้า วินาที ซึ่งถือว่าน่าประทับใจสำหรับรถ MPV ขนาดใหญ่นอกจากนี้ยังมาพร้อมแบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นใหม่ที่ให้ระยะทางการวิ่งไกลกว่า หกร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ภายในเวลาเพียง สามสิบ นาที ฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยก็จัดมาเต็ม ระบบช่วยขับขี่อัตโนมัติระดับสูง กล้องรอบคันระบบเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและเซ็นเซอร์จอดรถที่ทำงานร่วมกับระบบ เอ ไอ เพื่อความแม่นยำสูงสุดทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกมั่นใจในทุกเส้นทางและทุกสภาพอากาศ จุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ ระบบช่วงล่างที่นุ่มนวลแต่มั่นคง ควบคุมได้ง่ายแม้ในความเร็วสูง เสียงในห้องโดยสารเงียบสนิทเนื่องจากมีระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active ตัวรถยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่โหมดประหยัดพลังงาน โหมดสปอร์ตจนถึงโหมดอัตโนมัติที่ปรับตามสภาพถนนได้อย่างชาญฉลาด สำหรับใครที่มองหารถ MPV ไฟฟ้าที่ให้ทั้งความหรูหราความสะดวกสบายเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะระดับสูง BYD M เก้า รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าจับตามองที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดเวลานี้ ถ้าคุณชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Driving Drift เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆอีกมากมายขอบคุณที่รับชมและเจอกันใหม่ในคลิปหน้า